สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะมาแนะนำวิธีการเลือกขนาดของแผ่นทำความร้อนของเครื่องหนีบผมกันค่ะ ให้เหมาะกับความยาวของเส้นผมของแต่ละบุคคลกันนะคะ ขนาดแรกเลยค่ะ ขนาดความยาวแผ่นความร้อนอยู่ที่ เก้าถึงสิบห้า มิลนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องการจัดแต่งทรงผมหรือสาวๆคนไหนที่ผมสั้นนะคะ มีปัญหาผมงอหรือเรียกว่าผมเป็นเป็ดนะคะ ตัวนี้เป็นทรงที่จับถนัดมือและร้อนเร็ว จะเหมาะสำหรับในการจัดแต่งทรงผมที่งอออกมาได้ดีมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขนาดความกว้างของแผ่นความร้อนอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า มิลค่ะ เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆคนไหนที่ผมยาวประบ่านะคะ หรือว่าไม่ได้ยาวมากนั่นเอง จะเป็นทรงที่ฮิตแล้วก็ฮอตมากนะคะ เพราะว่าง่ายต่อการหนีบ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดหนีบ และทรงนี้นะคะ แผ่นความร้อนขนาดนี้ยังเหมาะกับการทำม้วนลอนได้ง่ายมากๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ความกว้างของขนาดแผ่นความร้อนอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มิล หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแบบ วาย นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ผมยาวมากๆ หรือสาวๆคนไหนนะคะที่ผมประบ่าแต่ผมหนามากๆ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับใครที่ผมเยอะหรือว่ายาวนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราง่ายต่อการหนีบมากๆ เสร็จในเวลาอันรวดเร็วค่ะ เหตุผลนะคะ เพราะว่าหน้าแผ่นเขากว้าง เราสามารถจับช่อใหญ่แล้วก็หนีบได้เลยนะคะเป็นไงกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้เราได้รู้แล้วนะคะว่าเราควรเลือกขนาดของแผ่นความร้อนเครื่องหนีบผมยังไง อย่าลืมนำไปปรับใช้เพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไปกันด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกับสาระดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ